สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่ยี่สิบสองธันวาคม หกสี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมา เลาะหาเบิ่งเห็ดบดอีกจ้ะ เมื่อหลุ่นมาน้ำกัดไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อว่าสิมานบ่มื้อนี้ ตอนนี้ก็อยู่เทิงภูแล้วจ้ะ ไปจ้าไปลุ้นน้ำกันว่าสิมีบ่จ้ะ ไปกันเลยจ้า จ้ะดอกแรกแหกมันของคลิปจ้ะ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดแกงด้วยจ้ะ ตัวนี้แข็งเลยจ้ะ จ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จะเป็นเห็ดเล่มเนาะจ้ะนี้เนาะ จ้ะดอกนี้ นี่จ้ะนี่เป็นเห็ดซุปจ้ะ นี่จ้ะ ออกบ่หลายจ้ะพี่น้อง เพิ่งกำลังสิเริ่มอีกรอบป่ะ จ้า
โอ้ย คือหน่อยเลย
จ้ะ ดอกว่าใหญ่จ้ะพี่น้อง ออกก็บ่หลาย จ้า
เห็ดดีดีเนาะ เห็ดอ่อน
จ้าดอกนึง เป็นดอกหน่อยจ้ะแต่ก็ออกบ่หลายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ
โอ้ยเนาะ
ให้แฟนอยู่เอา ถึงมือเนาะพี่น้อง กำลังพอดีแกงเลยจ้ะ
เอาได้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขาบ่ถึง
นี่จ้ะ จ้ะอีกงานนึง มีทั้งซุปทั้งแกงที่เก่าจ้ะแต่ว่าบ่หลาย นี่จ้ะ ดอกกำลังพอแกง นี่จ้ะ จุ่มน้าดีจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองดอกก็ต้องพอแกง จ้ะตัวนี้เป็นเห็ดกระด้างเห็ดซุปจ้ะ ไปให้ผู้เฒ่าจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้าเห็ดซุป จ้ะ เห็ดซุปอีก จ้ะดอกนึง ตัวนี้ดอกพอดีแกงจ้ะ จ้ะเห็ดซุปตัว นี่เป็นดอกหน่อยจ้ะพี่น้อง หน่อยแห้งก็บ่เอาจ้ะจงไว้ แต่ก็ออกว่าหลายจ้ะ คอนได้ซุ่มมันก็จังออก จะให้แฟนเก็บ ดอกดำตุ๊ดถิ่ม เอา ถิ่ม พี่จ้ะ เอาเห็ดไปซุปจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสอยู่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศ ยามเช้าอากาศก็บ่ค่อยหนาวจ้ะ อากาศอบอ้าวร้อนจ้ะ มีฝนตกลิ้นปล่อยๆหากบ่แห้งจ้ะสองสามเม็ดจ้ะพี่น้อง จ้าก็สิพาพี่พาน้องมาสรุปเห็ดกันเนาะจ้าเนาะ จ้ะยอดเห็ดของเฮาที่ได้มื้อนี้ ข้างบนนี่เป็นเห็ดแกงจ้ะพี่น้องก็ได้แกงหน่อยนึงนี่แหละจ้ะ ข้างล่างนี่จ้ะเป็นเห็ดซุปเห็ดกระด้างนะจ้ะ เห็ดเฮาก็ได้บ่หลายจ้ะก็มีดอกน้อยปะปนกันไปจ้ะ เป็นเป็นทยอยออกขึ้นน้ำหมอกนี่แหละจ้ะพี่น้องน้ำหมอกลงบ่แห้ง ก็สิออกไปเรื่อยๆหรือจังใดก็มารอลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ด้วยจ้า ก็มาถาลุ้นนำกันอีกมือสองมือจ้าพี่น้องสิมาซ่อมอีกว่าสิมีให้เก็บอีกบ่เนาะจ้าเนาะ หรือเพิ่นสิแห้งไปเลยจ้ะ มื้อนี้ก็หมานบ่หลายจ้ะแต่ว่าก็ถือว่าได้เฮ็ดอ่อนไปแกงอยู่จ้ะพี่น้องนี่ จ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า